ค่ะสี่ step ค่ะ step ที่หนึ่งค่ะ
อ่าขออยากถามพ่อพ่อแม่แม่นะคะว่ามีผู้ใดยังยกของหนักอยู่บ่ค่ะคุมื้อนี้ มีหลายเลย
มีไผยังแข็งแรงมายกกระสอบข้าวบ่ค่ะ step ที่หนึ่งนะคะ การยืนใกล้ๆค่ะ การยืนใกล้ๆสิ่งของนะคะวางเข่าให้มั่นคงค่ะ แล้วก็ร่างกายเราจึงสิบ่เสียสมดุล ขั้นตอนที่สองนะคะ การย่อเข่าค่ะ ย่อเข่าหลังเป็นเส้นตรงค่ะ แล้วก็น้ำหนักที่กดอยู่นะคะ ให้มันกดอยู่ของหมอนรองกระดูกเฮานี่นะคะ ให้ให้มันกระจายตัวซ้ำๆกัน ขั้นตอนที่สามนะคะ การจับของค่ะ การจับสิ่งของนะคะต้องจับสิ่งของให้มันมั่นคง แล้วก็ยืนแนบชิดกับสิ่งสิ่งของที่เราจะยกอยู่ ขั้นตอนที่สี่นะคะ การยืดเข่าค่ะ ค่อยๆยืนขึ้น เพื่อที่จะให้กำลังตรงนั้นนะคะ จากของขานี่ส่งตัวตัวเราขึ้นมา พอพ่อแม่แม่พร้อมกันหรือยัง
ค่ะก็มาเบิ่งการสาธิตการยกของหนักที่ถูกวิธีกันนะคะท่าแรกนะคะ ยืนไกล ยืนใกล้ๆประมาณนี้นะคะ อย่ายืนไกลแห้งนะคะ เพราะว่าเวลาเราก้มไปเราอาจจะล้มได้ค่ะ ท่าที่สองนะคะ ย่อเข่า ย่อเข่าแล้วก็จับของนะคะ โดยที่หลังเข่าบ่งอนะคะ หลังเข่าจะตรง เพื่อบ่ให้หมออ่าหมอนรองกระดูกนะคะ มัน มันทับเส้นประสาทค่ะ ต่อไปนะคะ จับของแล้วก็ยืดเข่าขึ้นค่ะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งวิธีที่ผิดนะคะ จะยกแบบนี้ ซึ่งมันอาจจะปวดหลังนะคะหนูว่าพ่อพ่อแม่แม่บางคนอาจจะยกแบบนี้แม่นบ่ค่ะ มีพ่อพ่อแม่แม่คนใดอยากลองยกเบิ่งบ่ค่ะ กล้องจะอยู่ในกลุ่มอ๋อพ่อคนนี้ยกแบบนี้แม่นบ่ค่ะอ๋อพ่อลองยกแบบอ๋อ ของปกตินะคะ เวลายกของนะคะ จะยกในท่าที่ไม่ยืนเท้าชิดนะคะ จะแยกเท้า ประมาณช่วง ช่วงไหล่นะคะ โดยไปข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง ยืนประมาณนี้นะคะ ข้อห้ามนะคะ เวลายืนเวลายืนใกล้ของนะคะ จะห้ามยืนแบบนี้ ห้ามยืนชิดด้วยการแบบยืนเท้าตรง แต่ต้องมีเท้านำเท้าตามนะคะ เวลายก เวลายกต้องแยกเท้าออกจากกันด้วยนะคะ พี่สตาฟคะ รบกวนดูพ่อพ่อแม่ด้วยนะคะ ว่ามีกลุ่มไหนยกของถูกหรือผิดไหม พ่อพ่อแม่ลองสาธิตดูนะคะ
ยกบ่ได้เขาบ่ได้ เขายายมาลองยกเขาเขายกบ่ได้ บ่เขาไม่ได้ต้องย่อ ไม่ไม่ เขายกขนาดพอเขายกขึ้นรถเขาไม่ได้ย่อเขาเด้
หรือพี่ๆที่มาฝึกงานอาจจะย่องลงลองยกเบิงก็ได้นะคะ เพราะว่าในอนาคตอาจสิไปยกคนไข้ก็ได้นะคะ เพราะว่าท่ายกที่ถูกวิธีนะคะ จะเป็นการถ่ายเทน้ำหนัก ไปยังทุกส่วนของร่างกายนะคะ ในส่วนท่าที่ผิดนะคะ ร่างกายส่วนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจะเป็นบริเวณเอว
พ่อพ่อแม่แม่สามารถ ทดลองกันได้ทุกคนเนาะค่ะเพราะว่าอยู่บ้านจะได้ ยกของแบบบ่ค่อยให้มันเมื่อยบ่ปวดหลังเพราะว่าปวดหลังอันดับแรกโรคหมอนรองกระดูกเนาะค่ะทับเส้นประสาทเฮามันก็เสี่ยง
นักศึกษา อธิบายวิธียกของหนักครับ โดยที่วาง ร่างกาย อยู่ในท่าตรง บ่ให้โค้งหลัง ให้กำลัง ออกไปทุกส่วนเมื่อโดยเฉพาะขาครับ วาง ให้เหมาะสมแล้วก็ยืน
ค่ะเป็นไงบ้างคะ รู้จักวิธีท่าที่ยกของถูกวิธียังคะ
เพื่อบ่บ่ให้แพ้ หมอนรองกระดูก
ค่ะกลุ่มของพวกเราก็ขอ จบการสาธิตเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชมของมานาเฮา จากกิจกรรมของนักศึกษา ราชภัฏอุบลราชธานีครับ ที่มาร่วมกิจกรรม มาให้ความรู้กับผู้สูงอายุ นักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลสร้างถ่อครับขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ